ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ บ่าวเจ เจเจฟาร์มครับผม
เอาเลย เอาเลย เอาปลาทู แมวอยากกินปลาทูครับ แมว กินข้าวกับแมว สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ่าวเจ เจเจฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมาเฮ็ดไอ้น้ำพริกกะปิครับ กินข้าวแลงครับ วันนี้ก็ข้าวแลงก็จะได้ทอดปลาทู ทอดไข่ใส่ผักขาครับ ชะอม ทอดไข่ใส่ชะอม แล้วก็มะเขือยาวชุบไข่ทอด ส่วนหลักๆเลยตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิ เอากะปิครับ กะปิแล้วก็กะปิ พริก แล้วก็กระเทียมครับ เอาไปหมกใส่ไฟมันหอมๆครับ แล้วก็เอามาตำครับ ครกก็ใหญ่โพดครับ หนัก กะปิถ้าเอาไปเผา เอาไปหมกใส่ไฟ หมกใส่ใบตองครับ มันก็สิหอมกว่าเราบ่ได้หมกนะครับ ครับผม นี่ครับ แล้วก็เอาใส่ครก แล้วก็ตำนะครับ โอ้ หอมหอม แจ๋ว เธอเอาช้อนให้หน่อย
ครับ กะตำพริกกับกระเทียมที่หมกกับกะปิไว้ให้มันละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็เอากะปิลงใส่ครับผม ตำอีกจักรอบหนึ่งนะครับ ค่อยเอาไปปรุงรสครับผม กะปิที่หมกมันก็จะหอมกว่าบ่ได้หมกครับผม สูตรไผสูตรมันครับ
ผมปรุงรสก็มีบักนาวครับ น้ำตาล ชูรสครับ ขาดบ่ได้ มีน้ำปลานิดหน่อยครับ
น้ำปลา
แล้วก็ขาดบ่ได้เลยคือ น้ำต้มสุกครับ ใส่น้ำต้มสุกลงไปครับ น้ำต้มสุกนะครับ น้ำร้อนนะครับ ครับ ใส่น้ำต้มสุกเข้าไปแล้วก็น้ำตาลครับ มักหวาน มักส้ม มักเปรี้ยว มักเค็มก็ปรุงตามใจชอบแล้วนะครับ มะนาวครับ ผมมักเปรี้ยวหวาน ชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ
7ช้อนชา
ชูรสไง7ช้อนชา
ลิ้นก็จะชานะ ไม่ใช่แต่ช้อนนะชา
แซ่บเลยคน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  แบบบ้านๆนะครับ กินกับแซ่บกินข้าวแลงนำกันครับ กับทอดปลาทูกับทอดไข่ครับ ซิมครับบัดนี้ บ่ทันสมครับ สมใส่ข้างในลงไป มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นนะครับ เฮ็ดเองกินเอง แซ่บ คือเหรอ แต่ว่าทันสมบ่ทันสม มันออกสมจักหน่อย จ้ำกับผักข้างในค่อยแซ่บ กินกับแตงกวา มาทาน โรยหน้าด้วยบักพริกกระเทียม กระเทียมโรยเข้าไป เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ น้ำพริกกะปิ สไตล์บ่าวเจ แซ่บอีหลีอีหลอ เดี๋ยวค่อยไปยำกินเปิ้นตอนกินข้าวครับ ตอนนี้ฮ้อนแฮง กินข้าวครับผม น้ำพริกกะปิมื้อนี้ก็เนี่ยครับ สูตรแบบบ้านๆครับ แต่รสชาติเนี่ยสุดยอด เดี๋ยวชิมน้ำพริกกะปิก่อนเลยเริ่มแรก นะครับ กินกับทอดมะเขือยาวชุบไข่ครับ ดำในยังน้อย มะเขือยาว <laughs>
อืม
ขอทายครับ เอาอะไร
ใช่
อยากกินไข่ครับ เดี๋ยวลองกับผักมาครับ ผักบ่หลายอย่างครับ มีแต่แตงครับ นี่ครับ ใช่แล้ว พอกินครับ กินบ้านๆครับ
กินแบบพอเพียง
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับ มาเลยครับ กินข้าวแลงกัน อาการฮ้อน กินแจ่วกะปิฮ้อนเอาไว้ ผักขาทอดใส่ไข่ครับ ชะอมชุบไข่ กับน้ำพริกกะปิ ผมมักกระเทียมครับ ใส่กระเทียมลงไป ลุย เฮ้ย เอาเลยเอาเลย เอาปลาทู แมวอยากกินปลาทูครับแมวกินข้าวกับแมว นะครับพี่น้องกินข้าว โอเค อ่อนๆ ปลาทูทะเลครับ อันนี้ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ เอาไปปิ้งมันก็หอมมาเป็นหมก กะปิเอาไปหมกก่อนแล้วมาตำ สิหอมกว่าไม่ได้หมกครับแต่บ่หมกก็เฮ็ดได้กันกินได้กันมันมีสูตรตายตัวดอกแล้วแต่เฮ็ด แซ่บ โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวเจ เจเจฟาร์มนะครับแล้วมี ทั้งช่องทาง Facebook ทั้งไก่ตีทั้งทุกอย่างครับกินเที่ยว แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณหลายๆครับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ